เป็นอีสาน
ไฟร้อนมากเลยตอนนี้ครับ
ก็เรียก
ครูอาจารย์ก็เริ่มทยอยลงนะครับ
อีสานมาก็คือมาอยู่อีสานเหนือนี่แหละอย่างพวกเราเนี่ยแหละที่มากัน มาปฏิบัติมาศึกษา ที่ว่ามากล่าวพระไตรสรณคมพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแล้วเราเคยฟัง
เอาลงครับลงครับ
พระเทศฟังธรรมกัน10-20 นาทีเขาก็เลิกกันแล้ว เมื่อเราเห็นวัดนอกอย่างเนี้ยเราดูวัดในเราหรือยังเห็นวัดในเราหรือยังวัดที่เราจะควรจะปฏิบัติ
น้อมกราบหลวงปู่นะครับ ส่งองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้ายครับพ่อแม่ครูอาจารย์
นี่วัดนอกนะ ญาติธรรมเราดูวัดในเราหรือยัง วัดในเรามีอยู่สามนะกายวัดวจีวัดมโนวัด ก็คือกายเราแหละเป็นวัดอะวัดป่าพุทธธรรมมีพระสงฆ์ ก็ว่าเป็นสรณะจึงได้มากันมากราบมาไหว้เป็นที่พึ่งหวังที่จะได้บุญ มันถึงหรือเปล่าพระสงฆ์สงฆ์ตัวนี้ก็แปลว่าสี่พระกอพระขอพระงอ
ตอนนี้เวลา 12 นาฬิกา 50
มีชื่อแปลกๆกันมารวมกันนั่งอยู่ด้วยกันสี่รูปเขาเรียกว่าสงฆ์
ประมาณ 53
สงฆ์ในทำจิตได้นะลงพระปฏิโมกข์ชำระความบริสุทธิ์กันได้อานนท์สงฆ์ในแฟนเราตถาคตหลังจากเราเข้าสู่นิพพานแล้วจะได้อ่านคำนี้อีกจริงไหม ถ้าเราเคยอ่านนะเคยเรียนมาศึกษากันมานะจริงหรือไม่จริงเป็นที่พึ่งเหรอไม่ใช่เราต้องดูวัดในเราที่เป็นที่พึ่งเป็นสรณะเมื่อไม่รู้สรณะเราจะเข้าพระไตรสรณคมได้ยังไงจะไปรู้ได้ยังไงว่าเป็นที่พึ่งเข้าที่ไหนเคยอ่านใช่ไหมท่องใช่ไหมเคยสวดใช่ไหมธรรมจักร ไฟและลมจึงเกิดขึ้นธาตุสี่จึงพร้อมหมู่พร้อมเหตุมาประชุมกันเป็นก้อนเป็นก้อนธาตุเป็นก้อนธรรมขึ้นมาแล้วนี่จิตคือวิญญาณเราจึงมาปฏิสนธิมาถือเอาว่าเป็นตัวเป็นตนนี่แหละเหตุเกิดของโลกเหตุเกิดของนะและโมนะก็คือธาตุน้ำ โมหรือมะก็คือธาตุดินแล้วที่เราเข้ามาวัดเรามากราบพระมาไหว้พระ เราน้อมนึกถึงพระอรหันต์สองพระองค์ไหมว่านะหรือโอนะถ้าเราจะแปลในหลักทางปฏิบัติวิปัสสนา
เขาปล่อยเลยครับปล่อยให้ไหม้เลย
ถ้าแปลในทางนับถือนะโมว่าความนอบน้อมพระ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
นี่แสดงว่าไฟหลวงปู่แรงมากนะเนี่ยปกตินี่ไม่แรงขนาดนี้นี่แรงถือว่าแรงมาก
ตัสสะพระองค์นั้นอะระหะโตเป็นพระอรหันต์
ไฟแรงมาก
สัมมาสัมพุทธะตรัสรู้เองโดยชอบแต่ถ้าเราแปลในทางปฏิบัติแปลเอาของจริงขึ้นมาเพื่อจะเข้าในหลักพิจารณาล่ะนะโมอันว่าน้ำและดินภาษาของบิดามารดานั้น มา10 เดือนแล้วโดยชอบสังพุทโธจึงได้เกิดขึ้นมาแม่พระเอ๋ยธาตุที่มันตั้งอยู่ในท้องเราตั้ง10 เดือนน่ะ มันหนักหรือเบา ลำบากไหมนั่นเขาเรียกว่าการ